Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายๆคนคงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีข่าวสารนะครับผมล่าสุดสำหรับเกม League of Legends Wild Rift มาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งข่าวนี้นะครับบอกเลยว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงการเล่นเกม League of Legends Wild Rift ของทุกท่านไปตลอดกาลเลยนะครับ เพราะว่าใน patch สี่จุดศูนย์ นะครับผมมีข่าวมาว่าจะมีการเพิ่มระบบใหม่ถูกเพิ่มเติมเข้ามา จึงทำให้ผู้เล่นนั้นจบเกมได้ไวขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มตัวของ Inhibitor สิ่งปลูกสร้างใหม่ล่าสุดเข้ามาในเกม League of Legends Wild Rift หรือว่าจะเป็นระบบที่ป้อมนั้นจะค่อยๆเผาตัวเอง จนป้อมนั้นระเบิดเลยล่ะครับ บอกเลยครับผมว่างานนี้นะครับทำให้หลายคนนั้นต้องปรับตัวในการเล่นอย่างมากเลยทีเดียว โดยรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีใหม่ออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับกับ Double B Shop เว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เติมที่นี่รับรองว่าถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับกับ ดับเบิลยู ที ซี Wild Rift Thailand Community Community ดีๆที่ไม่มีการแขวน Community ที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทย เพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และอย่าลืมตอบคำถามให้ครบทุกข้อด้วยนะครับกับแฟนเพจ ดับเบิลยู ที ซี Wild Rift Thailand Community เพจแหล่งรวมข้อมูลข่าวสารต่างๆของเกม League of Legends Wild Rift นะครับอย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลในส่วนนี้กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมในสำหรับ patch สี่จุดศูนย์ นี้ครับ patch สี่จุดศูนย์ นะครับผมอย่างที่หลายคนนั้นทราบดีนะครับว่าจะมาในช่วงประมาณกลางเดือนมกราคมนะครับโดยจากข้อมูลล่าสุดนะครับผมมีการอ้างอิงว่า patch สี่จุดศูนย์ นะครับจะมาในเดือนมกราคมในวันที่ สิบสอง ปีหน้านั่นเองครับซึ่งตอนนี้เองนะครับผมก็มีข้อมูลข่าวสารออกมาหลุดเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของแชมเปี้ยนใหม่นะครับและล่าสุดก็มีตัวของระบบเกมใหม่ที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาใน patch สี่จุดศูนย์ ด้วยครับโดยข้อมูลนี้นะครับผมมาจากเซิร์ฟเวอร์ พี บี อี ครับโดยโชว์นะครับผมเจ้าเดิมก็เป็นคนเอาข้อมูลมาเผยแพร่ให้เรานั้นได้ดูนะครับโดยในข้อมูลนี้นะครับผมจะมีการกล่าวอ้างว่าจะมีระบบใหม่ถูกเพิ่มเติมเข้ามาใน patch สี่จุดศูนย์ นี้ครับระบบแรกนะครับนั่นก็คือเรื่องของสิ่งปลูกสร้างใหม่ Inhibitor นั่นเองครับส่วนระบบที่สองนะครับนั่นก็คือ Final Showdown ครับซึ่งผมเองเนี่ยก็จะทำการอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าระบบแต่ละอย่างนั้นจะเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับโดยเรามาเริ่มกันนะครับผมที่ระบบแรกกันก่อนเลยครับนั่นก็คือเรื่องของระบบ Inhibitor ครับ Inhibitor นะครับผมคืออะไร ขออนุญาตอ้างอิงจากในเวอร์ชันของ พี ซี ก่อนนะครับ Inhibitor นะครับผมจะอยู่หลังป้อมในสุดนะครับเพราะว่าตัวของ Inhibitor นี้นะครับถ้าเกิดว่าถูกทำลายนั้นจะทำการปลดล็อกตัวของ Mega Creep ออกมาได้ครับแต่ว่าในเวอร์ชันของ Wild Rift เองนะครับผมจะถูกย่อลงไปครับและจะทำการเกิดขึ้นมาหลังจากที่ป้อมในสุดถูกทำลายในระยะเวลา สี่ นาทีนั่นเองครับโดยหลังจากเกิดมานะครับผมจะมีเลือดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย หน่วยครับซึ่งก็จะเป็นสิ่งปลูกสร้างที่ตัวของ minion นั้นจะเลือกทำการโจมตีก่อนนั่นเองนะครับ Inhibitor ไม่สามารถทำการโจมตีได้ทำได้แค่ซื้อเวลาให้กับตัวของ minion นั่นเองนะครับซึ่งขอบอกนะครับว่าในปัจจุบันในเซิร์ฟเวอร์ พี บี อี นะครับตัวของ Inhibitor นี้นะครับเลือดนั้นค่อนข้างจะน้อยมากจนเกินไปนะครับเรียกได้เลยว่ากัน minion แค่ชุดเดียวเนี่ยยังเอาไม่อยู่เลยนะครับซึ่งส่วนตัวแล้วมองว่าแอบที่จะเลือดน้อยไปนิดหน่อยนะ ซึ่งตัวของ Inhibitor นี้เองนะครับผมจะเกิดเฉพาะในตัวของป้อมในสุดเท่านั้น ซึ่งดูจากเจตนาของผู้พัฒนาแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าจะมาทำให้เกมนั้นมีการชะลอลงไปแค่นิดหน่อยนะครับ ซึ่งก็จริงนะครับผมมันชะลอได้เพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นครับผมไม่ได้มีผลอะไรเลย ส่วนตัวแล้วผมมองว่าแอบอยากให้ตัวของ Inhibitor นี้นะครับมีการ buff ให้มีเลือดเยอะมากกว่านี้ เพื่อเพิ่มโอกาสในการ comeback ของฝั่งที่เสียเปรียบอยู่นั่นเองนะครับเพราะว่าพูดตรงว่าตอนนี้นะครับเลือดเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยมันน้อยเกินไปสำหรับตัวของ Inhibitor ที่จะทำการป้องกันตัวของ minion นั่นเองครับ ยิ่งตัวของผู้เล่นเองเนี่ยไม่ต้องสืบเลยครับแป๊บเดียวก็พังแล้ว ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับผมจากข้อมูลในเซิร์ฟเวอร์ พี บี อี นี้นะครับก็อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาใน patch สี่จุดศูนย์ แต่ยังไงซะนะครับข้อมูลในส่วนนี้เองเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเซิร์ฟเวอร์หลักของตัว global ได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามาใน patch สี่จุดศูนย์ เองเนี่ยอาจจะมีการเพิ่มจำนวนเลือดให้เยอะมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเราทำความรู้จักกับตัวของ Inhibitor ไปก่อนแล้วกันเนาะก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับระบบแรก ต่อไปนะครับผมเป็นระบบที่ สอง ที่คาดว่าจะถูกเพิ่มเข้ามาใน patch สี่จุดศูนย์ ครับซึ่งระบบนี้นะครับผมชื่อว่า Final Showdown ครับตัวของระบบนี้นะครับผมจะทำการค่อยๆเผาป้อมไปเรื่อยๆ ทุกป้อมนะครับวงเล็บว่าทุกป้อมนะครับหลังจากนาทีที่ ยี่สิบสอง เป็นต้นไป ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าจะทำการเผาทุกป้อมไปเลยครับแต่ว่าก็มีในส่วนของข้อยกเว้นและเงื่อนไขอยู่นะครับนั่นก็คือในส่วนของป้อมนอกสุดและป้อมกลางนะครับผมจะถูกลดเลือดลงไปเรื่อยๆ และถ้าเกิดว่าตัวของป้อมนั้นลดเลือดจนหมดก็จะถูกทำลายป้อมไปโดยอัตโนมัตินั่นเองครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นป้อมในสุดเลือดจะถูกลดลงมาเรื่อยๆ จนเหลือเพียงแค่ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า หน่วยเท่านั้นครับโดยถ้าเกิดว่าเป็นตอนก่อน rework ที่จะมีข่าวนี้ออกมานะครับทุก สิบ วินาทีเนี่ยตัวของป้อมจะค่อยๆลดเลือดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าในตอนนี้เองเนี่ยกลับกลายเป็นว่าตัวของป้อมเนี่ยถูกลดเลือดในทุกๆประมาณ สองจุดห้า หรือ สาม วินาทีเลยทีเดียว ซึ่งเลือดของป้อมที่ถูกลดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้า หน่วยนั่นเองครับนั่นก็หมายความว่าระบบนี้นะครับผมจะมาทำให้เกม League of Legends Wild Rift นั้นไวขึ้นมากๆเลยทีเดียว เรียกได้เลยว่าหลังจาก ยี่สิบสอง นาทีเป็นต้นไปใครนะครับผมที่ไม่อยากจบคนอื่นเนี่ยงานนี้อาจจะโดน comeback กลับมาจบเองก็ได้นะครับเพราะว่าป้อมฝั่งตัวเองเนี่ยค่อยๆทำลายตัวเองไปเรื่อยๆด้วยเหมือนกัน ดังนั้นนะครับผมต้องรีบจบรีบชนะแล้วนะครับซึ่งระบบนี้นะครับผมเคยถูกพูดถึงแล้วก็มีการถูกทดสอบแล้วนะครับแต่ว่าแต่ก่อนเองเนี่ยมันกว่าจะลดเนี่ยประมาณ สิบ วินาทีเลยทีเดียว ซึ่งพูดตรงๆว่าไม่ค่อยจะเห็นผลสักเท่าไหร่ แต่การที่ระบบนี้นะครับถูกนำกลับมาใช้ และมีการลดลงอย่างรวดเร็วเนี่ยบอกเลยว่าสร้างผลกระทบให้กับผลวงกว้างมากๆ เพราะว่าตัวป้อมนะครับจะลดทีนึงเนี่ยเป็นร้อยหน่วยเลยทีเดียวเจอเกิดว่าฝั่งที่ได้เปรียบนะครับไม่ยอมจบบ้านเนี่ยมีโอกาสที่ฝั่งที่เสียเปรียบจะแอบมาหลอยป้อม และจบบ้านแบบของ Nexus ไปง่ายๆนั่นเองนะครับซึ่งการทำแบบนี้นะครับจะส่งผลกระทบกับตัวเกมอย่างแน่นอนครับจะทำให้ตัวของเกม League of Legends Wild Rift นั้นเป็นเกมไวโดยสมบูรณ์เลยล่ะครับ เพราะหลังจาก ยี่สิบสอง นาทีไปนะครับจะใช้เวลาเพียงแค่ไม่เกิน สาม นาทีเท่านั้น ในการที่จะไปลุมทำลายป้อม และอาจจะวัดผลเพียงแค่ fight เดียวด้วยนะครับผม งานนี้นะครับใครที่ต้องการให้เกม League of Legends Wild Rift เป็นเกมไวก็อาจจะสมใจเพื่อนๆแล้วล่ะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับผมว่าการที่มีการปรับมาแบบนี้นะครับจะส่งผลกระทบต่อผู้เล่นนะครับทั้งในส่วนของการที่เป็นผู้เล่นในเวอร์ชั่นของปกติ ผู้เล่นที่เอาจริงเอาจังแบบ rank หรือว่าเป็นผู้เล่นที่เป็นระดับแบบนักแข่งนะครับจะมีผลระยะยาวเลยทีเดียว เพราะอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าตัวละครหลายๆตัวในเกม League of Legends Wild Rift เนี่ยที่ใช้ระยะเวลาในการฟาร์มค่อนข้างเยอะ อาจจะจำเป็นที่จะต้องรีบฟาร์มรีบเกิดนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยตัวของ ยี่สิบสอง นาทีเข้ามาปั๊บป้อมค่อยๆระเบิดค่อยๆระเบิดอย่างนี้ ถ้าฟาร์มมาเนี่ยอาจจะเกิด fight ใหญ่แบบ epic ครั้งเดียว และเป็นการตัดสินชะตาในแมตช์นั้นเลยก็ได้ ดังนั้นนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่ามีผลกระทบต่อการแข่งอย่างแน่นอน ยิ่งเป็นการแข่งที่เล่นระยะเวลาแบบนานๆนะครับบอกเลยว่าอาจจะมีการพลิกล็อกและ comeback เพียงแค่ fight เดียวจริงๆก็ได้ครับ ส่วนเพื่อนนะครับผมมีความคิดยังไงเกี่ยวกับระบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงนะครับขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru เพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับถ้าเพื่อนอยากติดตามข่าวสารเกม League of Legends Wild Rift และติดตามข่าวสารจากช่อง Jinzwaru อย่าลืมกดไลค์เพจ Jinzwaru ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับหรือถ้าเพื่อนอยากหาเพื่อนเล่นสังคมเกมดีๆที่รออยู่ในเกม League of Legends Wild Rift ไม่มีแขวนเพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม ดับเบิลยู ที ซี Wild Rift Thailand Community Community Wild Rift ดีๆที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับและอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru Crew เพื่อจะได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับช่อง Jinzwaru รวมถึง TikTok Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
Cause everybody's on your head. Just might, just might kick your butt, go run amok, then paint my nails. Never learned to raise my hand, was too busy raising hell. Everything I know I am. You should go and save yourself. Thought you had my number, huh? Congratulations, played yourself. Uh,